ปีที่แล้วได้ unbox อ่า reward จาก Starbucks ไปนะครับ เป็นที่ใส่พาสปอร์ตอ่าแล้วก็แต่ว่านี่ปีนี้ได้มาเหมือนกันนะครับ เป็นชิ้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ มาแกะพร้อมกันเลยเพราะว่ายังไม่เห็นเหมือนกันได้เพิ่งได้มานะครับ ผูกโบมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ ดูหน่อย อืม เหมือนว่าจะเป็น โอ้โห เป็นกระเป๋าผ้านะครับแหมถุงผ้าลดโลกร้อนนะครับ ใบเบ้อเร่อเลยทีเดียว นี่หน้าตาแบบนี้ มาแกะดูข้างในกันเถอะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูจากผ้าแล้วเนี่ย อืม มีความหนานะครับ อ๋อมีนี่กิมมิคเล็กๆ สวยงามนะครับ Starbucks Reward อือหือ ข้างในก็มีกระเป๋าเล็กด้านข้างนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วก็เป็นกระเป๋าโล่งๆ ไม่ได้มี partition นะครับ แต่ว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างใหญ่มากนะฮะ เป็นไซส์แบบนี้น่าจะถือได้ด้านข้างนี้ก็ก็ได้พอดีมือ อืม ก็ถือว่า สวยงามถูกใจมีประโยชน์นะครับ ใช้ได้ทุกวันนะครับ อ่า ดูดีกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าอันนั้นแบบเหมือน organizer เล็กใส่พาสปอร์ตอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคิดว่าใช้ได้ใช้ได้ทุกวันนะครับ หิ้วของใส่ของได้เยอะไปจับจ่ายไปตลาดก็ได้ ไปเซเว่นก็ได้นะครับ สวยงาม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ปีหน้าเขาจะแจกอะไรเราอีกนะครับ ไปแล้วครับผม